เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้เป็นสักขีพยานเนาะค่ะว่าลูกหลาน เอฟ ซี ได้ร่วมสร้าง ให้ปู่รับเด้อค่ะเด้อให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนพร้อมทั้งทางช่องเนาะค่ะพร้อมทั้งช่องให้เพิ่นร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมาดปรารถนาให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเด้อค่ะเด้อสาธุ
สาธุ ขอขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่วังหรือบ้านแม่หอมหวนนะครับผมเพื่อมาสอบถามแนวทางไปฝาก เอฟ ซี นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวมารอแม่หอมหวนสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าท่านกำลังทำธุระอยู่เนาะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของแม่หอมหวนนะครับ ว่าจะมีเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวไหนนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังแนวทางครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอาทางช่องแล้วก็ทาง เอฟ ซี ทางไกลเนาะเดี๋ยวนี้มาบ่ทันได้
ครับ
<laughs> ปู่ว่าอย่าฟ้าวมาว่าซั่นปิดซะก่อนต่างจังหวัดมาบ่ได้เพราะว่าเขาก็สิกักตัวเนาะต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้มันก็อันตรายให้ว่าติดตามนำช่อง YouTube ทุกๆช่องเนาะ
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นเป็นสะพานบุญให้สื่อสารให้นั่นล่ะก็เห็นทุกมื้ออยู่ดอกค่ะ คือยามปู่ทรงหรือว่าคนมาถวายนั่นถวายนี่เขาเจ้าส่งทางไปรษณีย์มาจั่งซี้น่ะค่ะส่งพัสดุมาก็ได้รับอยู่ค่ะ
ครับ
ได้รับแล้วแต่ว่าใบเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเพราะว่าเขาเจ้าลงผิดแหมเป็นธนาณัติเพิ่นเอามามันผิดมันผิดตัวเดียวก็บ่ได้หอมหวนหวนนอหนู
อืม
เพิ่นเขียนลอลิง
ครับ
ลอลิงบ่ถูกสาลีโทจั่งซี้เพิ่นก็เอาธอธงบ่เอาทอทหารจั่งซี้น่ะค่ะ
อืม
ก็ได้ไปแก้สองเที่ยแล้ว <laughs> มื้อไปมื้อวานเขาว่าบ่ได้เด้อแม่ว่าซั้นต้องแก้อีกให้เป็นทอทหารว่าซั้นเพิ่นแก้แต่ชื่อเพิ่นบ่แก้นามสกุลว่าซั้นเพิ่นว่าจักสิส่งทางใดดีมันติดต่อบ่ทันได้ว่าซั้นเพิ่นเลยส่งทางธนาณัติหั้นนะธนาณัติผิดตัวเดียวก็บ่ได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้เบิ่งดอกว่าบ้านเลขที่เท่าใดจั่งซี้นะแล้วก็ชื่อเขียนแบบใดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ
เบอร์โทรนำเด้อแม่
ค่ะเทิงเบอร์โทรนั่นล่ะเขียนไว้
ค่ะ เอฟซีขอ
นั่นล่ะจั่งเอามาโชว์ให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นรู้จักเอออยาก ว่าเพิ่นก็จะถามล่ะเนาะเพิ่นว่าเออเฮ็ดจั่งใดจั่งสิสื่อสารจั่งสิถามปู่ได้จั่งสิเห็นว่าซั้นก็ให้แอดมินมาถ่ายทำแหน่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ ก็พอให้ให้รู้เรื่องราวว่าเป็นไปจั่งใดว่าปู่ว่าจั่งใด ปู่เลาก็เว้าว่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ ให้สร้างข้างละห้าสิบเมตรเว้าคือเก่า ห้าสิบเมตรแล้วก็ว่าบัดนี้มันมี มีมื้อนี้เลาเพิ่งเว้าอันอันนี้คือเพิ่งเว้า เลาว่าพ่อไปยืนเล็งเบิ่งถนนแล้วว่าซั้น จากปากทางมาฮอดนี่พ่อวัดแล้วเด้อว่าซั้นเลาว่า พ่อวัดไว้แล้วว่าซั้นสิได้สร้างถนนนำกันเด้อลูก พ่อวัดไว้แล้วได้เจ็ดสิบห้าเมตรว่าซั้นเลาว่า เจ็ดสิบห้าเมตรตั้งแต่ปากทางมาฮอดนี่ว่าปู่เลากะเอาเดะเลาว่า
ความยาวความความยาวบ่ครับ
ความยาวของถนน
ความยาว
เจ็ดสิบห้าเมตรเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะอันนี้คือปู่เว้า
ครับผม
ปู่ว่าเจ็ดสิบห้าเมตรเลาว่า ให้ช่วยกันสร้างเด้อว่าซั้นอันพญานาคก็สร้างแล้วล่ะว่าซั้นเลาว่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์เขาเจ้ากำลังเริ่มมัดโครงเหล็กมัดหยังเรียบแล้วล่ะไปเบิ่งมื้อเช้านี้ ไปหาปู่เททองเพิ่นก็ นิมิตฝันอยู่ดอกเพิ่นก็เว้าให้ฟังเนาะอันนี้คือความฝันของเพิ่นเพิ่นก็เลยเว้าว่า ฝันว่าเขาขี่มอไซค์ใหญ่มานี่ว่าซั้นผู้ใดก็ขับบ่ได้ผู้ใดก็ขับบ่ได้ หอมหวนเป็นผู้ขับได้เลาว่า เลขทะเบียนแดงจึ่งครึ่งมีสี่ตัวเลาว่าขับคันใหญ่ใหญ่เด้อบึ้งไปใส่ฮอดผ้าถุงเด้ใส่ซิ่นไปปู่ว่าบ่ได้ใส่กางเกงคือเขาเดะว่าซั้นป๊าดโธ่คนผู้ใหญ่มาขับได้ปู่เลยว่าจั่งซี้นะ เลขเลขน่ะมีสี่ตัวเลาว่าแดงจึ่งครึ่งอยู่ท้ายว่าซั้นตัวใดล่ะปู่ สามแปดสองเจ็ดว่าซั้นเลาว่า
สามแปดสองเจ็ด
ค่ะ อันนี้คือนิมิตฝันของปู่เททองเนาะงวดก่อนเพิ่นก็ฝันว่า
หมายเลขทะเบียน
อั่นเขาเอาทองมาเทอยู่หน้าบ้าน เลาก็เห็นท้ายรถแดงจึ่งครึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์มันก็ออกเจ็ดศูนย์ บ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ดศูนย์จั่งซี้นะ แต่ว่างวดนี้เลาว่าฝันอีกแล้ว ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าคันบักใหญ่ว่าซั้นสามแปดเจ็ดสองเจ็ดว่าซั้นสามแปดสองเจ็ด
สามแปดสอง
ค่ะนั่นล่ะอันที่เพิ่นนั่นฝันนิมิตฝันเพิ่นเว้าให้ฟัง มื้อนั้นก็จัดงานพิธีบายศรีสู่ขวัญวันที่เก้านั่นล่ะเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟัง ก็นั่นล่ะฝาก เอฟ ซี เนาะพิจารณาเบิ่งเบิ่งเป็นแนวทางนั่นล่ะ
ครับคุณแม่ทวนอีกนะครับที่สร้างถนนแล้วก็
สร้างถนนโอ้ อั่นสร้างถนนบ่ค่ะ สร้างถนนปู่เพิ่งเว้ามื้อนี้เนาะเพิ่งเว้าเลาเพิ่งเว้ามื้อนี้วันที่เท่าใดสิบสองแม่นบ่
ค่ะ
เลาบ่เคยว่าจักเทื่อเลาหัวแต่เว้ามื้อนี้พอดี มีลูกหลานอยู่อุดรล่ะมาเพิ่นก็เลยว่าเออสิช่วยสร้างถนนนำพ่อบ่ว่าซั้น คันสิช่วยสร้างพ่อไปเล็งเบิ่งแล้วเด้อว่าซั้นจากปากทางมาฮอดนี่ พ่อวัดเบิ่งแล้วได้เจ็ดสิบห้าเมตรเลาเลยว่าจั่งซี้
ความยาวของถนนเจ็ดสิบห้าเมตรครับ
เจ็ดสิบห้าเมตรความยาวเออความยาวเจ็ดสิบห้าเมตรเอาเท่านี้ล่ะลูกว่าซั้นแล้วอยู่ดอกถนนเลาเลยว่าจั่งซี้ เจ็ดสิบห้าเมตรเลาเว้าว่าจั่งซี้ล่ะ คือปู่เลาเว้า นี่ล่ะอันใหม่ล่าสุด
ครับแล้วก็นิมิตฝันของปู่เททอง
ค่ะนิมิตฝันปู่เททองก็เลขท้ายรถสามแปดสองเจ็ด ค่ะสามแปดสองเจ็ดอันที่เพิ่นเว้าบ่เซาก็คือสร้างพญานาคเจ็ดเศียรสององค์แล้วแล้วงวดนี้แล้วเลาว่าความยาวห้าสิบเมตรพญานาคความยาวห้าสิบเมตรนี่ล่ะอันเลาเว้าย้ำแล้วก็ทวนตัวเก่าคำคำเก่าหั้นล่ะมื้อที่เลาเต้นเนาะลืมเว้าเนาะอันอันวันที่เก้าอันบายศรีสู่ขวัญปู่เต้นเลาเลยเฮ็ดมือขึ้นจั่งซี้กำกำปั้นแต่ว่านิ้วชี้เลาออกโอ้นิ้วโป้เลาเข้ามาจั่งซี้นี่ล่ะคนก็ตีว่าเป็นห้าศูนย์
โอ้ครับครับ
ค่ะนี่ล่ะเต้นท่าเดียวเลย
เต้นท่าเดียวเลยติครับ
<laughs> ค่ะเต้นท่าเดียวเลยนั่นล่ะเราก็พิจารณาเบิ่งโชคไผโชคมันเนาะบุญไผบุญมันคือว่าล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะจั่งใดก็ติดตามนำช่องเนาะค่ะเนาะติดตามจากช่องเพราะว่ามันมาบ่ได้ช่วงนี้โควิดแล้วก็ต่างจังหวัดก็บ่รับค่ะเพราะว่ามันอันตรายแล้วก็ถ้าเกิดเขากักตัวไว้จั่งซี้นะจั่งใดก็ฝากไปเด้อค่ะเด้อผู้ใดเตรียมตัวว่าสิมาอย่าฟ้าวมาโทรหาซะก่อนโทรหาก็คุยกันได้ค่ะเพราะว่ามาบ่ได้ปู่ก็อันนั้นได้อยู่ดอกเลาก็สื่อสารให้ได้อยู่ดอกผู้ลางคนก็อธิษฐานจิตเพิ่นก็ไปเข้าฝันคือว่างหั้นล่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนกยูงมาเก้าเก้าตัวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นต้นเงินมาด้วยเพิ่นอธิษฐานเพิ่นมานี่ล่ะปู่เลยว่าเออสิช่วยสร้างประตูโขงเลาว่าจั่งซี้เนาะเออคันสิช่วยสร้างไปเบิ่งโลดว่าซั้นอยู่ฐานพญานาคนั่นล่ะว่าซั้นเลขมีสองเก้ากับเก้าเก้าเพิ่นเลยถูกสองเก้านั่นล่ะเพิ่นก็เลยได้เพิ่นก็เลยได้อีหลีมันก็ได้เป็นบางคนเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็เว้าอยู่ดอกสองเก้างวดนั้นเพิ่นก็เว้าว่าวันที่วันที่สิบเก้าเอารถมาถวายพ่อเด้อว่าซั้นบอกยายสมพรยายสมพรว่าบ่ทันคันบ่ทันเอาวันที่ซาวเก้าก็ได้ซาวเก้าทันอยู่ดอกเลาก็ว่าเท่านี้ล่ะอันเลาเว้าทีแรกแรกอันต่องวดค่ะเอาบัดนี้คุณพ่อต่อ
ครับเอาสำหรับมื้อนี้นะครับก็ทางทีมทีมของเฮฮาพารวยและก็รัฐมณี Channel นะครับ มีอ่าเอ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับฝากจตุปัจจัยหรือว่าเงินอ่ามีคุณแม่สอนปานีวัฒน์พันสี่ร้อยบาท คุณประมวลผ่องโสภาสามร้อยบาท แล้วก็คุณจุธามาศพันธวงศ์สี่ร้อยบาทนะครับ ซึ่งคุณจุธามาศนี่เพิ่นก็อยากให้คุณแม่น่ะยกขันหาถวายปู่ให้แน่ว่าซั่น
ค่ะค่ะ
เอ่อวันเดือนปีเกิดก็ตามนี้นะครับผม
จ้าค่ะค่ะเพิ่นอยากเบิ่งดวงนำเนาะอันนี้เนาะโอ
ครับ ครับก็จะประมาณนั้นนะค้รับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวจั่งใดจั่งอันนั้นเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นเบิ่งกันโอ้อันนี้บ่บ่บ่มีเบอร์โทรเพิ่นเนาะคุณจุฑามาศเนาะ
ครับ ที่อยู่ในวง
ค่ะ
กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวอันนั้นให้เนาะค่ะเนาะ เออ ให้เพิ่นโทรมาถามเอาเนาะอันนี้เนาะเอาค่ะ
ครับ
สาธุสาธุสาธุเด้อด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้เป็นสักขีพยานเนาะค่ะ ว่าลูกหลาน เอฟ ซี ได้ร่วมสร้าง ให้ปู่รับเด้อค่ะเด้อให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนพร้อมทั้งทางช่องเนาะค่ะพร้อมทั้งช่องให้เพิ่นร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมาดปรารถนาให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเด้อค่ะเด้อสาธุสา
สา
สาธุ
ธุ ค่ะนี่ล่ะอันนี้ก็
เด้อคุณแม่เด้อ
นี่ล่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์โทรกับบ้านเลขที่เด้อค่ะเด้อผู้ใดสิส่งของหรือว่าสิโทรมา
ค่ะ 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 <laughs>
ค่ะ ส่งมาอันนี้
อันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่หอมหวนนะครับ ที่เราได้มาสัมภาษณ์แม่หอมหวนนะครับ ได้แบบมาสดๆร้อนๆนะครับ คือว่าปู่ได้มาประทับนะครับ ผมว่าให้สร้างถนน เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ นี่คือล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดมินก็จะวางตัวเลขไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปทำกันที่ไหน เดี๋ยวให้ เอฟ ซี มาติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ